ฮัลโหล สวัสดีวันตรุษจีนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันไหว้ครับของเทศกาลตรุษจีน ผมเองก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้เป็นวันเที่ยว ก็วันตรุษจีนนะครับ ผมเองก็หาจะหาซื้อพลขับในตำนานของไทฟอน ที่เป็นน้องอาหมวย น้องอาหมวยที่เป็นพลขับของไทฟอนนี่ผมมองว่า skill ติดตัวเขาน่าใช้ดีนะครับ เพราะหลังใช้ความสามารถพิเศษเขาจะเดินเร็วขึ้น แต่ทีนี้ผมได้เจ้าตัวนี้มาในการเปิด ในการเปิดในเปิดกุญแจในตลาดมืด ก็เลยหยิบเจ้าตัวนี้มาใช้ไปก่อนครับ แล้วก็ได้ลองหัดเล่นไปบ้างแล้ว ประมาณสักสี่ห้าเกมได้ แล้วผมเองก็อัพเจ้าไทฟอนมาจนถึงเลเวลสิบเอ็ดแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะลองวันนี้จะลองหยิบไทฟอนมาเล่นครับ เดี๋ยวเผื่อจะตามหาน้องอาหมวยครับ น้องพลขับในตำนาน วันนี้ก็ไม่มีครับในในการซื้อขาย งั้นเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมนะครับ ว่าผมจะเล่นเจ้าไทฟอนนี้เป็นยังไงบ้าง เอาละเข้ามาในเกม ผมก็หยิบเจ้าไทฟอนลงเป็นตัวแรกเลย ส่วนส่วนไททันนี่ผมเซตเจ้าอาเธอร์ไว้นะครับ ปกติผมจะเล่นเจ้าไมนอสพอดีผมซื้อปืนช็อตไฟฟ้า ขนาดหนักขนาดใหญ่ของไททันครับ หนึ่งพัน พลาตินัม เก็บเหรียญมาได้หลายวันอยู่ครับกว่าจะได้ ก็เลยซื้อปืนเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกระบอก ก็เลยวันนี้ก็เลยลองหยิบเจ้าอาเธอร์มาลองเล่นดูครับล็อกขาไว้เลยได้ไหม จังหวะ จังหวะเขาหลบ หลบไปพอดีเนาะ เอาละแตกไปแล้ว skill ติดตัวเขาจะอยู่ในระยะ ห้าร้อย ตอนนี้ฝั่งนู้นได้ยึดไว้สามเสาเรียบร้อยแล้ว ล็อกล็อกขาล็อกขา อืม ไม่ทันนะ เหมือนเหมือนเขาหลบไปก่อน มาแล้วมาแล้ว อุ้ย เขามีตาทิพย์หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย เพื่อนช่วยเปล่า เพื่อนช่วยไว้ โดนแล้ว โดนจากด้านบน หลบก่อนครับ หลบก่อน เดี๋ยวรอรีโหลด อือหือ จังหวะยิงความสามารถ โดนยิงมาจากด้านบนนะ ตอนนี้เพื่อนก็ไม่สามารถจะชิงเสาแนนได้นะ เดี๋ยวผมหาจุดยิงใหม่ เอาละ เพื่อนยิงชิงเสาได้ละ มีเกาะขาวไม่รู้ยิงเข้าหรือเปล่า ไม่น่าจะยิงเข้ามั้ง ยิงความสามารถพิเศษ ไทฟอนนี่ผมก็เพิ่งหัดเล่นนะครับ แล้วผมก็ได้มาจากการผลิต พอมีการผลิตได้ ผมไปผลิตเจ้าเฟเรียมาใช้ก่อน ก่อนที่จะยิงจะผลิตเจ้าไทฟอนมาใช้ ตอนนี้เขาชิงเสาไปเรียบร้อยละ อืม แตกไปครับ ตอนนี้เพื่อนน่าจะ อืม อันนี้น่าจะเป็นไซเรนหรือไม่ก็ฮาบี้แน่เลย โอ้ยแตกแล้วมั้งเนี่ย โอ้เรียบร้อยแล้ว เกาะ เกาะสร้างไม่ทันแล้วครับ หลบก่อนหลบก่อน โอ้โดนแล้วโดนแล้ว skill พลขับผมยังไม่ได้อัพเลยไงครับ แตกไปเรียบร้อยแล้ว อย่างงั้นเดี๋ยวผมเอาเจ้าโอโรชิ โอโรชิตัวมินิเต็ดนี่ผมอัพขึ้นมาอยู่ที่ Mark ทู แล้วครับ แล้วก็ ย้ายพลขับของ อีกตัวหนึ่งมาใส่ เอาละไททัน ผมผมจะเข้าได้หรือเปล่านะ ผมอาจจะแตกก่อนก็ได้นะ เจอไทฟอน ไม่ใช่ไม่ใช่ ออจูน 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 เอาแล้ว เอาแล้ว โดนแล้ว โดนล็อกขา โดนล็อกขา โอ้ย ออจูนล็อกขา มิลิเต็ดผมเรียบร้อยเลย ก่อนที่จะเอาอาร์เธอร์ลง งั้นเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ลงก่อน เหมือนตอนนี้เขากำลังจะ เข้ามาขโมยเสา เดี๋ยวผมคอยดูแลเสานี้ไว้ก่อนครับ ก่อนที่เขาจะเข้ามาชิง เอาละปื๊ดเขาหลบไปก่อน โอเค Typhon เดี๋ยวผมตั้งใจจะอัพขึ้นสัก Mark สองครับ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวอัพตัวอื่นแล้วเดี๋ยวยังไงค่อยอัพต่อ เขากำลังจะมาชิงเสาไปแล้ว อีกนิดเดียวจะแตกก็แตกไปเลย อืม เรียบร้อยครับ จะแตกซะเองสิครับ อืม จะแตกซะก่อนแล้ว แบบนี้ ไม่น่ารอดแล้วมั้งครับ ฝั่งเขายังอยู่ครบเนาะ เดี๋ยวเอาอาเธอร์มาครับ เดี๋ยวลองดูครับ น่าจะทำให้ยึดเสานี้ได้ อาเธอร์ก็เดินช้าซะด้วย โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง เกมนี้ ตอนนี้เหลือ สี่ต่อ สี่ต่อสาม หรือ สี่ต่อสี่ เนี่ย สี่ต่อสี่ นะครับ ไม่รู้ว่าเขาฝั่งนู้น ล็อกขาไว้ก่อน เดี๋ยวผมว่าน่าจะยึดไปเพื่อนไปยึดเสานู้นได้นะ เดี๋ยวยิงสนับสนุน เพื่อนยึดไม่ได้ แล้วก็เพื่อนตายแล้วด้วย เอาตอนนี้เหลือสามต่อสี่ครับ ผมว่าไม่น่าจะรอดแล้วมั้งเกมเนี้ย โดนจู่โจมระยะประชิดด้วย เหลืออยู่สองแล้ว ตอนนี้เขาเขาน่าจะกำลังจะมา ยึด ยึดอีกเสาหนึ่ง ลุยเลย ลุยเลย แตกหมดแล้วครับเรียบร้อย เกมนี้ก็แพ้ไปครับ เหลือเพื่อนแค่ตัวเดียวละ ไม่น่าจะรอด ฝั่งเขายังอยู่สี่ โอเคครับ เกมนี้เดี๋ยวผมสต็อปไปก่อน ครับ สำหรับเกมนี้ก็ทำลายไปสี่ครับ ยึดจุดสัญญาณไปได้หนึ่ง ก็ทำอยู่อันดับห้าครับ เจอ Master สองไป โอเค เดี๋ยวกลับมาถอยมาที่ลงจอด เข้ากลับมาอัปเดต ไอ ดี นิดนึงครับก็ตอนนี้ผม เจ้าโอโรชิมิลิเต็ดนี่ผมก็อัพขึ้นมาที่ Mark สองละ เวลหนึ่ง ส่วนเจ้าตัวแรกนี่ก็จะเป็น Mark สองเวลสามครับ แล้วก็ไทฟอนนี่ผมก็เดี๋ยวอัพไปให้ขึ้นขึ้นถึง Mark ไปเลย แล้วก็ตัวถัดมาที่ผมจะอัพให้ขึ้นถึง Mark ก็น่าจะเป็นอิลิบัสครับ ตอนนี้ผมกำลังจะอัพให้ถึงเวลสิบ อ่า เดี๋ยวยังไง ผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็ไทฟอน ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งจะอัพมาแล้วก็มาลองเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ สำหรับวันตรุษจีนนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ ปีนี้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เจออะไรเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ